พุกเหล็กนะครับที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลายึดเหล็ก เวลายึดแผ่นเพจหรือฝังปูนยึดนู่นนี่นั่นนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง เวลาเราตอกเข้าไปครับ เวลาตอกลงพื้นเนาะ ไอ้เกลียวตรงเนี้ยครับ เนี่ยเกลียวตรงเนี้ยมันจะชอบเสีย มันจะเบี้ยวๆแล้วเวลาเราขันน็อตเข้าขันน็อตออกเนี่ยครับ มันจะไม่สะดวกนะครับ มันจะไม่ลื่น ทีนี้ เฮียเก่ามีพุกตะปูมาแนะนำ พุกตะปูคือตัวนี้ การใช้งานเหมือนกันครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะแก้ปัญหาตรงที่ว่าเวลาเราตอกเข้าไปอะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนหมุดหัวตะปูเนี่ยเขาเรียกพุกตะปูใช่ไหมครับ ตัวเนี้ยตอกเข้าไปปุ๊บมันจะลงมาอยู่ตรงนี้ มันจะทำให้เกลียวตรงนี้ไม่เสียนะครับ เวลาเราขันน็อตเข้าขันน็อตออกเนี้ย มันจะไม่มีปัญหานะครับ ตัวเนี้ยแก้ปัญหาได้ดีเลยนะครับ แล้วคุณภาพเนี่ย ดูความหนาของมันครับ ความหนาของมันมันจะหนากว่าพุกเหล็กธรรมดาทั่วไปหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้จะรับน้ำหนักได้เยอะกว่า อย่าลืมนะครับ มีปัญหาปรึกษาให้เก่าสวัสดีครับ